BGRIM Power เนี่ยอาจารย์ปรีพอจะเล่นลุ้น rebound ได้ไหมหมายถึงจะเล่นสั้นน่ะแค่ลุ้น rebound อ่ะไม่ได้กะจะถือยาวหรอกเล่น
ครับ
rebound ได้ไหมอาจารย์ปรีสำหรับ BGRIM Power ถ้าได้ช่วยวางแผนเทรดหน่อยครับ
ได้เลยครับผมมองว่าได้นะครับเนื่องจาก ตรงนี้เนี่ยเริ่มเข้าใกล้โซนแนวรับ รายสัปดาห์ที่สำคัญแล้วนะครับตั้งแต่ 2561 คือ 5 ปีนะครับโซนนี้นะครับแถวประมาณ 22.3 นะครับ เอาง่ายๆถ้าเกิดเข้าใกล้ตรงนั้นเนี่ยนะครับเราสามารถทยอยสะสมได้ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็เริ่มปรับตัวลงเข้าใกล้อีกแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูภาพรายวันให้นะครับภาพรายวันตอนนี้ก็เราจะเห็นได้ว่า เริ่มนะครับที่ปรับตัวนะครับ เข้าใกล้แนว breakout เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นโซนนี้เนี่ยถือว่า risk reward เริ่มสูงแล้วถ้าเกิดผิดทางจริงๆนะครับถ้าเกิดเขา break down ลงไปเนี่ย เราจะตั้ง stop loss ไว้ที่ 22.3 นะครับผมแล้วก็ โซนแนวรับเนี่ยก็อยู่ประมาณ 22.6 นะครับจุด5โซนนั้นเลยนะครับ ถ้า stop loss 22.3 จะตัวแค่ 20 สตางค์เท่านั้นเองนะครับส่วน rebound เนี่ยนะครับ มีโอกาสขึ้นไปแถวโซน 23.8 หรือประมาณ 24.5 อีกรอบหนึ่งก็ถือว่า risk reward เนี่ยนะครับถ้าโดน 20-30 สตางค์นะแต่ถ้าได้ประมาณ 1 ถึง 1.5 บาทก็ถือว่า 1 ต่อ 5 ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบนะครับแถวนี้นะครับผม
1 ต่อ 5เลยอาจารย์มีสิทธิ์ลุ้นรอบนี้
ครับ
นะครับ
มีสิทธิ์ลุ้นครับ
อาจารย์ปรีบอกรอย่อลงมาแถวแถว 22.6 นี่คือจุดเข้า จุดคัดตั้งไว้แถวแถว 22.3 ถ้าโดนเนี่ยโดน 30 ตังค์แต่ถ้าได้ นะครับมีสิทธิ์ลุ้นต้านต่อไปของ BGRIM คือ 23.8 และ 24.5 ถูกต้องไหมครับอาจารย์ปรีครับ
ครับผม
ทีมแอดมินจาก Money Plus Special ครับนำเสนอโปรโมชั่น 11 เดือน 11 เลือกสมัคร 1 หลักสูตรใน Money Plus ออนไลน์ ได้ในราคาพิเศษและจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มคอร์สเรียน อีก 1 คอร์ส พอๆกับซื้อ 1 แถม 1 เลือก 1 คอร์สในราคาพิเศษรับสิทธิ์เข้ากลุ่มคอร์สเรียนเพิ่มอีก 1 คอร์สนะครับซื้อ 1 ได้เพิ่มอีก1นะเท่ากับว่ารวมเข้ากลุ่ม 2 หลักสูตรด้วยกัน และยังได้รับหนังสือนะครับฟรีอีก 1 เล่มครับมูลค่า 750 บาท Super Stock วิธีหาหุ้น 10 เด้งกำไร 10 เท่า อธิบายด้วยหลักเหตุผลด้วยหลักสถิติและวิทยาศาสตร์ ไม่มีอะไรที่ นะเกินเลยหรือเวอร์วัง นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตรรกะ นะและหลักการลงทุน นะครับอาจจะมีการ มีมุมมองที่จะ นำความรู้นำทฤษฎีในช่วงก่อนหน้านี้ มาปรับใช้กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป นี่คือความน่าสนใจในหนังสือเล่มนี้นะครับเขียนโดยเคนฟิชเชอร์ นะครับ Super Stock นะหนึ่งในผลงานล่าสุดจากสำนักพิมพ์ติมวียอนมูลค่า790 บาทมอบให้ด้วยสนใจเชิญนะครับสแกน QR Code หน้าจอหรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ